สวัสดีจ้า สวัสดีกับสาวต๊อกอิสานบ้านนาพี่น้อง เมื่อนี้ เมื่อคืนสาวต๊อกไป ก้านแมงจ้า แมงจิ้หรีดนี่แหละพี่น้องจ้า บักหลายหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยฟู เนาะ โอ้ยได้ถ้วยบักหลายหนึ่ง ได้ถ้วยกาไก่บักใหญ่หนึ่งเด้อพี่น้องจ้าเขียดกระป๋อง เขียดตะป๋องเขียดตาแอ จับอยู่แต่ว่าบ่ได้หลาย บ่หลายคืออันนี้แมงจะนายพี่น้องจ้าถั่ว โอ้ยพุ่นน่ะ ตอนที่ไปจับสาวต๊อกบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องจ้า ไปหลายคู่หลายคนโพดเสียงดังสั่วสั่ว ครับทุ่งนานึงนี่ สามคนกับพี่จิ๊บเด้อนี่พี่จิ๊บน้องเจเจไปจับนำกันมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องจ้าดิ ฝนคืออยากตกเลยนะพี่น้องจ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝน ปลาขึ้นเพิ่นว่า เพิ่นชวนสาวต๊อกไปยกยออีกเลยเนี่ย เนาะ ออนซอนบ่นี่พี่น้อง สาวต๊อกสิขั่ว สาวต๊อกสิขั่วสาวต๊อกสิทอดเด้อจ้ะ หลาย ฝนตกบ้านสาวต๊อกค่ะพี่น้อง ทางอื่นตกบ่น้อบ้านสาวต๊อกตก พี่น้องเมนู ทอดกรอบจิ้งหรีดพี่น้องจ้า แล้วก็ทอดเอาไว้ครึ่งนึงเด้อจ้ะพี่น้องเก็บไว้ครึ่งนึงแล้วก็ทอดครึ่งนึงจ้าเพราะว่าหลาย มีอีกหนึ่งเมนูที่สาวต๊อกทำ ครัวสาวต๊อก นี่ โอ้ยคุณนะ อ่อม ยอดขี้เหล็กเด้อจ้ะพี่น้องจ้าใส่หนังวัวเอามาจากบ้านยายติ๊กจ้าหนังวัว ใส่หนังวัวใส่หมูสับจ้ะพี่น้อง แต่สาวต๊อกหาสิบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้าบ่ได้ชิมให้เบิ่ง สาวต๊อกสิฟ้าวไปยกยอพี่น้องจ้ะ เพิ่นชวนนะคะ เมนูเฮาเช้านี้จ้า มาสวัสดีจ้าสวัสดีกับสาวต๊อกอิสานบ้านนาอีกรอบนึงพี่น้องจ้า มากินข้าวกับสาวต๊อกจ้า เมงเฮาพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยคน เมงกีดนายสาวต๊อกไปจับเมื่อคืน นี่สาวต๊อกก็สิห่อไปนำ สิไปยกยอ เดี๋ยวมาลุ้นในสาวต๊อกเด้อมือนี่ ว่าสิได้หลายหรือได้หน่อยยกยอ โอ้แซ่บมัน มันก็อ่อมขี้เล็กสาวต๊อก หนังล้วนๆเนี่ย ฮ้อนๆเลยพี่น้องจ๋า แซ่บอยู่ตัว ใครก็ไม่ดิดปากอยู่ตัว มันมีไข่ด้วยเนี่ยพี่จิ๊บเหรอแซ่บ อืม เจเจอยู่นะ แต่สต๊อกขัวอ่ะมันจังหน่อยจะขม ขัวลืม ขัวลืมเตา กรอบเลย อืม มันเหนียว ออกอายถ่วนๆนะ ลูกโดด อืมดังขึ้นดังขึ้นละ วันนี้ ตักไปให้ผู้นำเด้อ มันในหมอ นัวขนาดนั้นหนังอะ นัวเค็ม
หนังบ่ได้แช่น้ำจ้ะ ก็เลยบ่นุ่ม ครับ
สาวต๊อกสิไปยกยอแล้วสาวต๊อกเตรียมพร้อมแล้วพี่ ฝนตกใหม่ สัตว์ประหลาดหลายพี่น้องจ๋า สาวต๊อกใส่ถุงเท้าสองสั้นเด้อ หนึ่งสองสองสั้นซิปซิปขนาดเลยเพราะว่าสัตว์ประหลาดค่อนข้างหลาย ฝนตกแล้วเพิ่นออก สาวต๊อกก็ได้ห่อน้ำ ข้าวนิดหน่อยเพื่อกันหิวพี่น้องจ๋า ได้แมงนี่แหละไป กระดุ้งเอาไปกันพลาดเผื่อมันขาดเผื่อมันเกาะไม่เกาะตอกแต่ต้องก็เสียไปนำจ้ะ กางเกงก็ต้องใส่นิดในอย่างดีได้พี่น้องจ้ะ เซฟตี้ขนาดได้นี่ แต่สาวต๊อกเป็นคนที่แบบว่าบ่ค่อยย่านปานใดเด้อจ้ะ บางคนพี่น้องว่าโอ้ยสาวต๊อกบ่อันเหยืองบ่โอ้บ่บ่ปานใดจ้ะ ได้อยู่เซฟดีๆ ก่อนที่สีลงน้ำเราก็ต้องเซฟให้ มั่นใจและสาวต๊อกมีความคิดของสาวต๊อกเองสาวต๊อกใส่มะนาวเข้าไปในนี้ ใส่มะนาว กันด้วยจ้ะ สาวต๊อกไป หนังยางมัดไว้นี่ในแข้งนี่เฮากะอันนี้ก็มัดอันนี้ก็มัด ในกระถุงกระเป๋ากางเกงนี่ก็สิใส่พิมพ์สีนไปเวลาเห็นปิงก็เปิดพิมพ์สีนออกไล่เพื่อน ถุงมือเราก็ต้องใส่ถุงมือยาวแบบนี้พี่น้องเพราะว่าใส่แล้วเราสิบล็อกเข่าแขนเลย แขนเสื้อเราเข่าข้างใน แต่สาวต๊อกประวัติที่สาวต๊อกเคยไป ยกยอนี่บ่เคยถือปิงกัดมาจากจากหนองน้ำจากเทื่อบ่เคยปิงจับจากเทื่อพี่น้องจ้ะเห็นอยู่รอยดุบๆดับๆถือกระดุ้งค่ะแต่บ่ถือกัดสาวต๊อกค่ะ เราต้องเซฟแบบนี้ถุงมือเราก็แบบนี้เลย นี่จ้ะเอานอกจากคลิปนี้สาวต๊อกฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวต๊อกอิสานบ้านนาคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะ ขอบคุณค่ะ